วันนี้เราอยู่ในเกม High Fort Project หรือว่าเกมหักกระดูกนั่นเอง ไปเราไปเริ่มทดลองกันเลยดีกว่า ทำไง โอเค ไปเลย ไปให้มันไหลไปอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เข้าใจอยู่ ให้มันหักกระดูกเราใช่ไหม ให้เราชนไปเรื่อยๆ ใช้ได้อยู่ใช้ได้ น่าสนใจ อ๋อ มีดาวขั้น2ด้วย แสดงว่าเราต้องอัปเกรดตัวละครแน่เลย นั่นแหละ ตรงนั้น 800 จะต้องอัปเกรด อันนี้เป็นอัปเกรดช่วงกระดูกของเราใช่ไหม โอเค งั้นอัพไปเลย โอเค ไปเลย ไปต่อ น่าจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะ เวลาอัปเกรดกระดูกไปแล้ว โอเค แต่นี้รุนแรงขึ้นนะ ทีละร้อย ทีละร้อย ได้มา200อัพต่อเลย ไงต่อเลย ไปต่อเลย โอ้ เราน่าจะลงตรงไอ้ตัวเร่งอ่ะ อ๋อ ติดเลยเนี่ย จบเลย <laughs> ลองลงไอ้ตัวเร่งดิ กะให้มันแม่นอ่ะ น่าจะตรงนี้แหละ โอเค ลงพอดีเลย แรงมาก แรงจริงๆ โอเค ไหลไปเรื่อยๆนะ โอ้ ตังค์รอบนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลย 200 322 New High Score โอเค เราต้องเก็บให้ได้ 800 นะ เพื่ออัปเกรดตัวละครไป จะได้ทะลุด่านที่2ได้อะ โอเค เร่งต่อเลย เอ้ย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  มันแรงจริงๆ โอ้ยตอนนี้เยอะกว่าเดิมอีก 381 New High Score โอเค เราอัพอันนี้ได้แล้ว อัพล่าง 800 ได้แล้ว โอเค โอ้เราได้ร่างทองมาด้วยวะ ร่างทองนี้น่าจะคูณ3นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะคูณ3โอเค โอเค ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ โอเค เปิดประตูด่านที่2แล้ว สวยเลย ถือว่ามาไกลนะ ได้600แล้วเนี่ย 635 โอเค นี่ไง คูณ3ให้จริงด้วย เป็น 1,905 โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้ว อัพเลย อัพตัวเลย โอเค รับ อัพพลาดแล้วเนี่ย ไม่อัพระดับ5เลยเมื่อกี้ ไงต่อดี ไปต่อเลยแล้วกัน ไหลไม่โดนอีกแล้ว ทุกทีเลย ถ้าจะไม่ผิดนี่ต่อไปน่าจะราคา 4,000 นะ อัปเกรดไประดับ3อะ ประตูต่อไปเปิดระดับ5เนี่ย คงไม่ได้จบในคลิปนี้อะ อ้าวติดอีกแล้ว ไม่ไปเลย โอเค อัพต่อเลย ให้ติดระดับ5โอเค ต่อเลย ต่อเลย ก็สนุกใช้ได้เหมือนกันนะ ดูมันเก็บตัวไปเรื่อย <laughs> เพิ่มตังค์ไปเรื่อย ใช้ได้อยู่ ทุกคนคิดว่าสนุกไหมครับ ถ้าคิดว่าสนุกน่าสนใจก็คอมเมนต์ให้มีอัพEP ต่อไปแล้วกัน โอ้รอบนี้ 1,500 ยอดเลย โอ้กระตุกนิดหน่อย นะต่อไปราคา 4,000 จริงด้วย เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะ โอเคตอนนี้ไหลได้อยู่ โอเคเยี่ยมเลย โอเคโอเค รู้สึกยิ่งอัพพวกกระดูกราคากระดูกยิ่งแพงขึ้นนะเวลามันหัก ใช่เวลามันหักมันจะแพงขึ้นนะ นี่ได้900แล้วแป๊บเดียว ฐานที่2นี่ได้กี่พัน ได้ 1,397 ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ติดร่างทองอีกเลยไหม เออ ลงพอดีเลย รุนแรงจริงๆนะ700 800 900 1,000 รอบนี้ได้แค่ 1,200 นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคถึง 4,000 แล้ว 4,000 แล้วไปอัพเลย ไป ได้ตัวอะไรมาได้นอนไหม เรากลายเป็นนอนไปแล้ว ต่อไปเท่าไหร่นะ 29,000 คงไม่จบในคลิปนี้อ่ะไม่ถึงในคลิปนี้ โอ้ติดเลย ตัวนอนนี่มันเล่นยากอย่างวะ 29,000 ยิงด้วย ไม่ได้หรอก ไม่น่าพอ โอเค โอ้ไม่โดนอ่ะมันยากอ่ะมันตัวมันยาวอ่ะ มันหล่นได้อ่ะมันหล่นจากไอตัวเร่งได้อ่ะ ถือว่าหักกระดูกได้ดีนะเนี่ยยังไม่ถึงด่าน2เลยได้ 1,000 กว่าแล้ว โอเคพัน ด่าน2อ่ะ โอ้ได้ 2,000 เนี่ย สถิติใหม่ปะเนี่ย นั่นไง new high score จริงด้วย โอเค ถือว่าได้ตังค์เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ เนี่ยไม่โดนอีกแล้ว เล็กนิดเดียวจริงๆอ่ะ โอเค ช่างมันไม่เป็นไร นี่แน่นี่แน่ 2,000 ขึ้นไวแน่ 3,000 เลยไหมเนี่ย ไม่นะ New score อีกแล้ว New High Score สกอร์สูงสุด กระตุกนิดหน่อย ทำไปโดนอีกแล้ว โดนยากว่ะตัวละครตัวมันยาวอ่ะ ตัวมันไม่เกยตื้นอ่ะ <laughs> โอเค ช่างมัน แต่ว่ามันได้ตังค์เยอะอยู่ก็โอเคอยู่ ทีละพันสองพันนะ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ 1,778 ไม่ถึง 2,000 มีอะไรในกล่องอ่ะ อันนี้รีเบิร์ด อันนี้อะไร แลกเกอร์เหรอ คืออะไรแลกเกอร์ skin ปะ skin แน่เลย จะได้ 16% ได้ skin สีเงิน ทำอะไรได้อะ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ เล่นต่อไป อะไรอะ เอาได้ skin ทอง skin คูณ3 เยี่ยมเลย เอาดีๆ เอาสวยๆนะ โอ้ย เกือบติดเลย โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ขอสัก 2,600 ได้ไหม 2,100 ไป คูณ3 คูณ 1.25 แล้วไปคูณ3 อ๋อ แสดงว่าเงินเนี่ยมันคูณ 1.25 แน่เลย แล้วไปคูณ3อีกรอบนึง ได้มา 8,000 ก็ดี ก็ดี ไปสุ่มต่อเลยก็ได้ ดูดีได้แล้ว อะไรดำๆอ่ะ สงสัยเหมือนกันมั้งมันเลยไม่เปลี่ยนให้ โอเคช่างมัน เกลือก็เกลือนะ เนี่ยไม่โดนอีกอ่ะโอ้โห ยังเกลือเลย เงินคูณ 1.25 เอาติดอีกแล้ว คูณไหมคูณจริงด้วย โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ถือว่าขึ้นมานิดหน่อยโอเคยังดี โอเคโอเค สวยเลยสวยเลย กระเด้งกระเด้งกระเด้งเข้าไป เกือบขึ้นข้างบนนะ โอเค2,400 2,496คูณ 1.25 ได้ 3,000 โอเค สุ่มได้ไหม ตังค์ไม่พอนะ ตังค์ไม่พอ โอเค ลงต่ออีกสักตาหนึ่ง ไม่ลงอันนี้อีกอะ ไม่ได้เล็งด้วยพอดี มัวแต่ไปดูไอ้เนี่ยเราก็ไม่ได้เล็งด้วย จบเลย ตาสุดท้ายของเรา โอเคติด เรียบร้อยติด ได้ 2,000 โอเค ไม่เป็นไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ใน PK Smile